สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูผึ้งมีโครงงานเรื่องข้าวมาให้เด็กๆเรียนรู้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ครูผึ้งมีเรื่องอะไรมาให้เด็กๆเรียนรู้ ไปเลยค่ะ
วิธีการประเมิน ข้อที่หนึ่ง ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปเด็กเล่าเรื่องราว หรือประสบการณ์เกี่ยวกับข้าว ข้อที่สอง ให้เด็กๆบอกลักษณะและชนิดของข้าวที่มีอยู่ในบ้าน ข้อที่สาม ให้เด็กๆสังเกตและตอบคำถามการทดลองข้าวสีรุ้ง เด็กๆคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรที่อยู่บนกระดานบ้างไหมคะ ถ้าเห็นแล้วเด็กๆบอกนะคะว่ามันคือภาพอะไร เด็กๆเห็นไหมคะว่าคือภาพอะไร เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าลักษณะของภาพที่เด็กเห็นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ทายถูกหรือยัง ถูกแล้วค่ะ อันนี้คือภาพเมล็ดข้าวใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูรูปร่างเลยค่ะ รูปร่างเป็นแบบไหนนะคะ ลองสังเกตดูรูปวงรีสีเหลืองข้างๆนะคะ ว่ามีลักษณะคล้ายกับเมล็ดข้าวที่เด็กเห็นหรือเปล่า อย่าลืมวาดภาพเมล็ดข้าวที่เห็นมาด้วยนะคะสวัสดีเด็กๆ ฉันคือหอยทาก ส่วนฉันคือต้นข้าว สวัสดีหอยทาก สวัสดีต้นข้าว วันนี้จะพาเราไปไหนหรอ วันนี้ฉันจะพาเธอไปรู้จักเพื่อนๆของฉัน ตามไปเลย นี่คือเพื่อนๆของฉันเอง เพื่อนๆของฉันมีหลากหลายชื่อเลย อันนี้ชื่อว่าข้าวหอมมะลิ เป็นยังไงเพื่อนฉันมีรูปร่างลักษณะและมีสีขาว ต่อไปเพื่อนคนนี้ชื่อข้าวกล้อง แต่เป็นข้าวกล้องสีเหลืองนะ ไม่เหมือนกับข้าวหอมมะลิอันแรกเลย ต่อไป ฉันชื่อข้าวกล้องเหมือนกัน แต่เป็นข้าวกล้องสีแดง ดูสิ ชื่อเหมือนกันแต่สีไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมเห็นไหม ส่วนฉัน ชื่อข้าวเหนียว เอาไว้ทำข้าวเหนียวกิน เดี๋ยวจะตามเพื่อนมาด้วยนะ ดูสิ ฉันมีสีอะไร นี่ไง เพื่อนของฉันอีกหนึ่งคน ข้าวเหนียว แต่เอาไปนึ่งแล้ว มันสุกแล้วนะ ต่อไป ฉันชื่อข้าวไรซ์เบอร์รี่ ดูสิ ฉันมีสีดำไม่เหมือนคนอื่นเลย แต่ฉันมีประโยชน์มากมายเลยนะ ต่อไปฉันคือข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นของฉันดูเมล็ดสิ มีสีขาว เมล็ดอ้วนๆกลมๆ ปล้องๆ ไม่เห็นเหมือนพวกเธอเลย ดูสิ ดูสิ นี่ไง นี่คือเพื่อนของฉันเอง โอ้โห เจ้าต้นข้าว เพื่อนของเธอเนี่ยเยอะมากมายเลย เป็นยังไงล่ะ เพื่อนของฉัน มีเยอะแยะเลย มีหลายชื่อ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะ แล้วที่บ้านของเด็กๆล่ะ มีข้าวอะไรกันบ้าง ต่อไปเป็นการทดลอง เรื่อง ข้าวสีรุ้ง เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างที่หนึ่ง อุปกรณ์คือ ข้าวสารสีขาว อันที่สอง สีผสมอาหาร อันที่สาม น้ำส้มสายชู อันที่สี่ ถาดหรือชาม อันที่ห้า ถุงพลาสติก เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่หนึ่ง
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมข้าวสารสีขาวค่ะ เด็กๆจะทำข้าวสีรุ้งกี่สีนะคะ เด็กๆก็เตรียมข้าวตามนั้นนะคะครูผึ้งทำสามสีครูผึ้งก็ใช้สามกล่องสามสามข้าวนะคะหนึ่ง สอง สามอ่ามาดูขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ นี่คือน้ำส้มสายชูค่ะครูผึ้งจะเอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนอ่าครูผึ้งใส่เสร็จแล้วนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ คลุกเคล้าน้ำส้มสายชูกับข้าวสารให้เข้ากันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เอาละค่ะ
ทั้งสามกล่องเลยนะคะ เด็กๆเอาช้อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องเอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในข้าวด้วย ใครตอบได้ลองบอกครูผึ้งสิคะ อ่ะ เราเอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปเพราะว่าเราจะต้องเอาสีผสมอาหารใส่ลงไป สีจะได้ติดกับข้าวได้เข้มมากเลยนะคะ ถ้าเราใส่น้ำส้มสายชูลงไป เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่สองกันค่ะ
ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสีผสมอาหารค่ะ นี่สำหรับวันนี้นะคะครูผึ้งมีสามสีนะคะ สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีแดงนะคะ ถ้าใครไม่มี สีผสมอาหารแบบที่เป็นน้ำนะคะ แบบครูผึ้งนะคะ ให้ใช้แบบเป็นผงได้นะคะ ที่เป็นซองๆ เอามาละลายน้ำใช้ได้เหมือนกันค่ะ ครูผึ้งจะเริ่มทำแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองคืออ้าว เราจะหยดสีผสมอาหารลงไปใน ข้าวของเรานะคะ เด็กๆดูนะคะ ตอนนี้ข้าวของเราเป็นสีสีขาวใช่ไหมคะ เดี๋ยวพอครูผึ้ง หยดสีลงไปหยดไปเท่าไหร่ก็ได้เด็กๆแล้วเด็กๆนับด้วยนะคะ ว่าเด็กหยดสีไปเท่าไหร่ ครูผึ้งหยดสีฟ้าลงไปแล้ว ต่อไปสีม่วงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สีม่วง ครูผึ้งหยดลงไป เห็นไหม ครูผึ้งหยดสีม่วงลงไป หยดลงไปตามที่เด็กๆต้องการเลย เด็กๆอยากใช้สีอะไร หรือเด็กๆจะผสมสีก็ได้นะคะ อ้าว ลองผสมสีดู ถ้าเราใช้สองสีผสมในข้าวกล่องเดียวกันเนี่ย เราจะได้สีอะไรนะคะ เด็กๆลองผสมสีดูนะคะ ต่อไปสีแดงค่ะ อ่าครูผึ้งหยดลงไปแล้วนะคะ พอเราหยดสีผสมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ถุงมือค่ะ นี่เลย ใส่ถุงมือ แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าข้าว อ้าว ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงของข้าวสารสีขาวไหมคะ ตอนนี้เป็นสีอะไรแล้วคะ อ้าว เป็นสีฟ้าแล้ว เห็นไหมคะ อ้าว เสร็จแล้วนะคะ อ้าว คลุกเคล้าให้ ข้าวเปลี่ยนสีนะคะ นี่ไงเห็นไหม ที่เราใส่น้ำส้มสายชูลงไป เพราะว่าจะให้ข้าวเนี่ย มันสามารถดูดสีเข้าไปติดกับข้าวได้นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ สี ต่อไปกล่องที่สอง สีม่วงค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆทำกี่สี เด็กๆก็ต้องเอา เอ่อ ถุงมือเนี่ยคลุกเคล้าไปให้เข้ากันนะคะครูผึ้งทำสามสีครูผึ้งก็เลยต้องทำสามครั้งนะคะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ ตอนนี้เป็นสีอะไรแล้วคะ สีอะไรคะ สีม่วงแล้ว ตอนแรกเป็นสีขาว
ต่อไปสีสุดท้ายค่ะ สีสุดท้ายแล้วสีแดง อ้าวเพิ่งเปลี่ยนถุงมือใหม่ นี่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เด็กๆระวังหกด้วยนะคะ เวลาทำอ่ะ ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร เผื่อสีหยดใส่เสื้อผ้าเลอะนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย เห็นไหมเด็กๆดูเมล็ดข้าวจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีอะไรแล้วคะ สีชมพู ใช่แล้ว เอ๊ะแต่เราผสมสีแดงลงไปนี่นาเมื่อกี้เนี้ย เห็นไหมพอมันไปอยู่กับข้าวสีขาวก็กลายเป็นสีอะไรคะ สีชมพู เพราะว่าข้าวสีขาวมีเยอะกว่าอ่าอันนี้ข้าวสีม่วงเห็นไหมคะ ต่อไปอันนี้ข้าวสีฟ้า นั่นไงเห็นไหมคะ พอเราใส่สีผสมอาหารลงไป ข้าวก็ทำไมเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีตามที่เราใส่ลงไปใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นตอนที่สาม ต่อไปขั้นตอนที่สามค่ะ เด็กๆพอเราผสมสีผสมอาหารลงไปในข้าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำไปตากแดดค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดประตูออกไปนอกบ้านแล้วเอาไปวางไว้ตรงที่มีแดดที่มีลมนะคะ ข้าวของเราจะได้แห้ง อ้าวเด็กๆครูผึ้งเอาไปตากเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมครูผึ้งสามารถจับได้แล้วเพราะว่ามันแห้งแล้วเห็นไหมคะ อ้าวสีที่หนึ่ง อันนี้ครูผึ้งเอาไปตากแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำเสร็จแล้ว เปิดประตูออกไปตากแดดเลย เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงสวยไหม โอ้ยครูผึ้งชอบมากเลย สีม่วง เห็นไหมคะ นี่ สีม่วง เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปตากแดดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนที่สี่กันค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากเลย แล้วก็สนุกมากๆด้วย ให้เด็กๆนะคะ นำข้าวที่เราผสมสีแล้วทั้งหมดนะคะ มาเล่นกันค่ะอ้าวให้เด็กๆเนี่ยลองคิดเองนะคะ ว่าเด็กๆจะเอาข้าวที่เราทำเนี่ยข้าวสีรุ้งเนี่ยเอามาทำเป็นของเล่นอะไร ดูนะคะ สำหรับครูผึ้งนะคะครูผึ้งจะเอามานี่เลยค่ะ ใส่จานใส่ถาดใส่แก้วใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ นี่ เลือกเล่นเลยเด็กๆจะเอาข้าวเนี่ยมาเล่นเป็นอะไรนะคะอ้าวพึ่งเอาใส่สามสีรวมกันเลยค่ะ นี่ใส่สามสีรวมกันเลย นะคะ เด็กๆลองไปหาวิธีดูนะคะ ว่าเราจะเอาข้าวสีรุ้งเนี่ยไปเล่นอะไรได้บ้างนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม ตอนนี้ครูผึ้งมีข้าวอยู่ทั้งหมดสามสี ครูผึ้งจะเอามา ผสมกันค่ะ นี่ ผสมกันเด็กๆดูนะคะ อ้าว แล้วเราก็จะใช้นิ้วมือลากไปตาม เมล็ดข้าวสีรุ้งเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่าเด็กๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่เด็กๆไปทำแล้วเด็กจะเห็นนะคะ นี่เห็นไหม ขีดเขียนเป็นรูปร่างต่างๆได้เลยนะคะ หรือถ้าเด็กๆไม่อยากใช้ขีดเขียนให้เด็กๆนะคะ นั่งฝึกสมาธิ ลองฝึกสมาธิค่ะ โดยการ เลือกเมล็ดข้าวที่ สีเดียวกันออกมาไว้ด้วยกัน อ้าว เข้าใจไหมคะ ฝึกสมาธิเราก็นั่งเลือกเมล็ดข้าวที่สีเหมือนกันเอามาไว้ในถ้วยเดียวกัน ใช่ไหมคะ จนหมดจาน แล้วดูซิว่าเด็กๆเนี่ยทำได้หรือเปล่า อ่า เห็นไหมขั้นตอนที่สี่สนุกไหมคะ เราทำข้าวสีรุ้งแล้วเราต้องเอามาเล่นได้ด้วย เด็กๆบอกวิธีเล่นด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเอาข้าวสีรุ้งไปเล่นอะไรบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ การทดลองข้าวสีรุ้ง ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ครูผึ้งมีคำถามให้เด็กๆกลับไปคิดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำถามกับ คุณพี่กิฟเก๋กันเลยค่ะ ไปเลยไปฟังคำถามกับคุณพี่กิฟเก๋ค่ะ
สวัสดี พี่กิฟเก๋มาแล้วจ้า คำถามชวนสงสัย คำถามที่หนึ่ง ทำไมข้าวจึงเปลี่ยนสี คำถามที่สอง เพื่อนๆคิดว่าถ้าใช้ข้าวชนิดอื่น ย้อมสีได้หรือไม่ คำถามที่สาม ทำไมเราถึงไม่ใช้เมล็ดของพืชอื่นๆในการย้อมสี อืม น่าคิดเนาะ เพื่อนๆคิดเหมือนพี่กิฟเก๋หรือเปล่า เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบห้า เลยนะคะ แล้วสังเกตรูปภาพค่ะ เป็นรูปนาข้าวใช่ไหมคะ มีอะไรอยู่ในนาข้าวบ้าง แล้วลากเส้นเฉียงทำต้นข้าวให้นาข้าวด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูผึ้งลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย